เป็นเมียเขาพวกหา ก็ลากันแล้วแต่เขาเขาเนี่ยมีสตังค์เขาโหเอียงก็พากันเบาไป มาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเอาปลามันแห้งหลายสิให้เฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่
ว่าทันเลย
สวัสดีผู้ชมทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม บอบอบอได้หรอก เชิญนะครับพี่น้องชาวชลบุรีทุกท่านนะครับผมครับคืนนี้นะครับ
มาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเข้าปลามันแห้งหลายสิให้เฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่เสียงคนเหนือก็แล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวก
เดี๋ยวครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกนะครับตอนนี้กำลัง sound check นะครับผมที่วัดหนองยาคูนะครับชลบุรีนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะโชว์กายกรรมกันด้วยนะฮะ มีเซอร์ไพรส์แฟนๆนะวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โลเช็คทดสอบโลเช็คทดสอบ ทดสอบโลเช็ค
วันนี้วันนี้คุณชินจังอยากร้องเพลงอะไรสั่งนักดนตรีได้เลยครับเล่นได้ทุกเพลงเลยครับ
ทดสอบโลเช็ค อาจารย์ เพลงมอเตอร์ไซค์ห่างนะครับ มอเตอร์ไซค์ห่างไว้ฉันจูบครับ
มอเตอร์ไซค์ห่างตรงนี้ท่าเต้นประจำเลย มีครับผมวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคร
โลัเช็คทดสอบ
บ
โอเคครับ
มีไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี เจ็ดนะครับผม
โลเช็คทดสอบ
สามารถซื้อ สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับผมตอนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครซื้อบัตร อี พี เจ็ดวันนี้นะครับจะได้ดูไลฟ์ด้วยนะครับจะได้ดูไลฟ์นี้ด้วยนะครับไลฟ์วันนี้นะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีเอฟซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับสวัสดี
จวดตอนนี้ วันนี้สโนว์แบนหน่วยที่หนึ่งนะครับผม backup ของเรานะครับ
ลองคู่กัน
ผสมเสียงโดยอาจารย์ตาลนะครับผม
เสียงเป็นล้านนะพี่น้องเด้อ ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรจุไป ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเข้าไปแดง
เมื่อนี้คุณโค้บสบายนะครับเดี๋ยวผมจะขอให้นะ
โตโยต้าแดง มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้า
เดี๋ยวนะครับเต้จะ เช็คซาวอีกรอบหนึ่งครับผมเมื่อกี้ยังไม่ได้ครับ
มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแดง มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกลัง ฝุ่นก็คือกังก่อตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโกโตโยต้าประทับแสง ผู้สาวแก้มแดงเป็นผู้ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเป็นผู้ไปกับเขา ชะ
จวดพี่น้องจวด ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
เขามีรถรับส่ง ชมยงลืมสองให้เรา เขามียศเก้า ตัวเป็นตำรวจร้อยปีมีดาว จบในร้อยมามาดมาดไม่เบา ส่วนตัวเราราชพัฒพอกระเทิน น้ำตาผู้น้อยน้ำตาผู้น้อยย่อยยดยด อยากจะมีรถปิกอัพขับเรือ
ท่านใดที่อยู่ชลบุรีเชิญนะครับผมมาจอยน้ำกันครับผมมื้อนี้ครับ
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามามา
ม่วนมันสนุกแน่นอนครับผม
อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อน
คือท่านอาจจะเปียกกลับบ้านด้วยนะวันนี้
รถยนต์
ลูกไส้เตรียมเรียบร้อยแล้วของ
เขามีรถรับส่ง ชมยงเมืองสองให้เรา
วันนี้ครูไม่ค่อยสบายนะครับผมเป็นหวัดนะครับ
เขา มียศเก้า ตัวเป็นตำรวจร้อยปีมีดาว จบในร้อยมามาดมากไม่เบา ส่วนตัวเราราชพัฒพอกระเทิน น้ำตาผู้น้อยน้ำตาผู้น้อยอย่ายดยน อยากจะมีรถปิกอัพขับเรือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาเกิน อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์
คนครูจริงจังว่าพอผ่อนรถยนต์ดอกเสียเอาเงินไปซื้อเหยียไหม คุณครูจริงจังบอกว่าพ่อเอาเงินไปผ่อนรถยนต์ดอกที่กู้ไปผ่อนเอีย